พิมพ์รัฐบาลขึ้นมาเลยค่ะ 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 พิมพ์รัฐบาลขึ้นมาเลยนะคะ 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 อ่ะ เน้นนอยไหนฮานอยที่หนูให้เล่นแค่ฮานอยปกติอย่างเดียว นะคะ บอกได้เลยว่า ฮานอยที่หนูให้ คุณแม่เล่นแค่ฮานอยปกติอย่างเดียว นะคะ หนูพูดเสมอหนูฮานอยปกติอย่างเดียวนะคะหนูไม่เคยฮานอยไหนเลยฮานอยอื่นๆเลย นะคะ จริงหนูทุกคนรู้อยู่แล้วว่าฮานอยหนูเน้นฮานอยไหนนะคะ อ่ะโอ้ยยังไม่ได้ถ่ายรูปฮานอยนี่เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ พิมพ์รัฐบาลขึ้นมาเลยค่ะ พิมพ์พร้อมเลยนะคะ หนูฝากไว้เลยเลขนี้นะคะ ไม่รู้มาหรือเปล่า ไม่สามารถรู้ได้ค่ะ พิมพ์พร้อมเลยค่ะหนูไม่สามารถรู้ได้นะคะว่าจะมาหรือไม่มาแต่หนูให้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อนะคะ ชอบซื้อไม่ชอบผ่านพิมพ์พร้อมเลยค่ะเสร็จแล้ว อ่ะ capture ค่ะ สำหรับใครที่จะอ่ะหนูให้ cap เลยนะคะน้ำพริกกากหมูสามถุงร้อยห้าสิบค่ะขายเป็นอ่าขายเป็นอ่าเป็นเซตนะคะ capture แล้วกดหนึ่งเจ็ดค่ะ capture แล้วกดหนึ่งเจ็ด ใคร cap แล้วกดหนึ่งเจ็ด ใคร cap แล้วงวดนี้ขอให้ออกหนึ่งเจ็ดใคร cap แล้วกดหนึ่งเจ็ดค่ะใคร cap แล้วกดหนึ่งเจ็ดใคร cap แล้วกดหนึ่งเจ็ดค่ะใคร cap แล้วกดหนึ่งเจ็ดนะคะ อย่าลืม add ไลน์ลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดตอนนี้นะคะเป็นไลน์ add สินค้าเจ๊ฟองเบียร์ ทุกสิ้นเดือนเราจะสุ่มแจกรางวัลนะคะเครื่องรางและเงินสด ให้ทุกเดือน นะคะอ่ะจิ้มลิงก์ที่หนูปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนไปนะมีสิทธิ์ลุ้นรับนะคะ อ่า วัตถุมงคลทางร้านนะคะและ เงินสดนะคะเลิศไหมเลิศ แคปแล้วกดหนึ่งเจ็ดค่ะแคปแล้วกดหนึ่งเจ็ดหาซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องเดือดร้อนร้อนใจอะไร นะคะเป็นตัวหนูบอกได้เลยว่าตัวนี้ปิดแน่นอน ตัวนี้อั้นแน่นอนถ้าก่อนหวยออกวันหวยออกหรือหลังก่อนหวยออกเลขนี้ไม่อั้น นะคะ ไม่มีทางอั้นแน่นอนค่ะ เลขนี้เต็มเลขนี้ปิดเลขนี้อั้นแน่นอน นะคะ confirm รับประกันเลยว่าปิดว่าอั้นแน่นอนจ้ะ เชื่อเหอะเชื่อหนูเนี่ยอั้นแน่นอน จิ้มลิงก์ที่หนูปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนไปนะคะเดี๋ยวเรายิง broadcast ไปนะคะจะมีการสุ่มแจกรางวัลนะคะเงินสดและมูลอาสินค้าทางร้านให้นะคะเป็นการสุ่มแจกนะคะอ่ะก็ติดติดไว้ไปกดเพิ่มเพื่อนไม่ได้เสียตังอะไรค่ะแม่ขาเนาะไปกดเพิ่มเพื่อนไว้ไม่ได้เสียตังค์ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะหนูให้หนูบอกเลยว่าหนูมีแต่ให้จริงๆหนูไม่เคยไปเรียกไปเก็บไปอะไรเลย เด้อค่ะเด้อ โอเครู้เรื่อง สำหรับใครที่จะบูชา นะคะหนูบอกเลย ที่หนูใส่ กำไรเศียรพญานาคนะคะกำไรเศียรพญานาคมีสองสี สีเงินและสีทองนะคะกำไรเศียรพญานาคมีสีเงินและสีทอง นะคะตอนนี้ขายแบบออกได้เยอะๆเลยก็คือจะเป็นสีเงิน นะคะใครที่บูชากำไรพญานาคนะคะกำไรเศียรพญานาคหนึ่งเจ็ดหนูให้แล้วค่ะฮานอยหนูก็ให้แล้วนะคะใครไม่ทันอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เดี๋ยวให้แคปใหม่ นะคะ กำไรเศียรพญานาคใครที่บูชากำไรเศียรพญานาคนะคะวันนี้นะคะจะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีตลอดชีพนะคะ กำไรเศียรพญานาคนะคะใครที่ชอบนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะอ่าแล้วก็ค้าขายหนูหนูบอกได้เลยว่าปีนี้เป็นปีของพญานาคจริงๆนะคะคนบูชาพญานาคเยอะมากนะคะกำไรเศียรพญานาคนะคะสี่เจ็ดห้า สี่เก้าห้า สี่ห้าเก้าพูดผิดนะคะลูกค้าขาลูกค้านะคะที่บูชากำไรเศียรพญานาคไม่ว่าจะเป็นสีเงินและสีทองลูกค้าเลือกมาได้เลยนะคะลูกค้าเลือกมาได้เลยนะกำไรเศียรพญานาคหนึ่งเหรียญ นะคะหนูให้จี้ไข่ไปอีกหนึ่งเหรียญ นะคะหนูให้ธูปไปธูปจุดหวยไปอีกสองแท่ง นะคะหนูให้ธูปไปอีกสองแท่ง และได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรี นะคะเอออ่ะและ เจ๊ขาสีทองได้ไหมสีทองได้ค่ะลูกค้าขา อืม สีทองเวลาใส่ให้เราบิดเพราะว่าหนูทำมาแบบ infinity ค่ะแม่ขาอาได้งอได้บิดได้นะคะอยากได้อางอไปทางไหนบิดไปทางไหนอาไปทางไหนเราบิดได้กำไรเศียรพญานาคสีทอง สีทองเป็นงานชุบทอง สิบแปด เค นะคะอ่าเป็นงานชุบทองแท้ สิบแปด เค ไม่มีปลายทางค่ะ นะคะสีทองเป็นงานชุบทอง สิบแปด เค นะคะหนึ่งวง หนูให้เลยจี้ไข่หนึ่งเหรียญ นะคะจี้อ่ะจี้ไข่หนึ่งเหรียญและธูปจุดใบหวยสองอัน ใครรับสี่ห้าเก้านะคะโอนสี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะและได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีตลอดชีพ นะคะฮานอยแคปค่ะ หรือว่าสีเงิน สวยทั้งคู่ บอกเลยว่าสวยทั้งคู่ งานฝังพลอยนะคะอ่ะแล้วก็สีทองเป็นงานชุบทอง สิบแปด เค อันเนี้ยหนูจะบอกว่าจะเงาจะเงาแล้วก็จะวาวมากนะคะงานจริงจะเงาและจะวาวมากหนูให้กำไรไปหนึ่ง นะคะจี้ไข่หนึ่งทูบสองแท่งและได้เข้ากลุ่ม วี พี ฟรีปกติค่าเข้ากลุ่มสามร้อยวันนี้เพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทได้กำไรได้เครื่องรางไปด้วย วันนี้สั่งแอนโอนแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะอ่ารอดึงเข้ากลุ่มเลยนะคะใครรับสี่ห้าเก้านะคะสวยเวลาใส่นะคะเวลาใส่ให้ลูกค้าบิดอ้าแบบนี้ออกอ้าเลยไม่ต้องกลัวหักเพราะว่าไม่อ้ามันไม่หักอยู่แล้วนะคะเออและเอาแขนเข้าไปใส่ เอาแขนเข้าไปใส่เลยหนูไม่ค่อยถนัดเหมือนกันนะคะเอาแขนเข้าไปใส่เลยและดัดเลยนี่ใส่แล้วนะคะ สวยด้วยรวยด้วยสวยด้วยรวยด้วย